อ๋อไปจุด กำลังขึ้นหลังเลยนะ
แรงไหมครับอาจารย์ที่นี่ ที่ศาลตาเสตาจันแรงไหมครับ
ของจริง
ของจริงใช่ไหมครับโอ้ครับเห็นพ่อยังไงครับ
ผู้นั่งขังเนี่ย
อาจารย์ แนมเห็นบ่ครับ ยินเมื่อกี้สัมผัสยินสัมผัสเมื่อกี้นี่
เห็นตัวนี้
เห็นแต่ตัวนี้ นะครับพระธุดงค์นะครับเด้อพระธุดงค์เดินทางมาเห็นมายืนสัมผัสอยู่ที่หน้าศาลตะเซตะจันนะครับผม นะครับยืนมาสัมผัสยืนตั้งนานนะครับเนาะ มารู้ว่าจะได้โชคเป็นตัวไหนกันนะครับผม นะครับผม เนาะ ถูกเมื่อกี้อาจารย์เป็นยืนเห็น ครับเห็นอาจารย์เป็นยืนสัมผัสนะ นะครับ อาจารย์ว่าให้อาจารย์ไปรับไปสัมผัสเนี่ย อาจารย์รับไปสัมผัสให้แน่มีแท้บ่
มาแล้วผมได้แล้ว
นะครับ อะไร บ่ให้อาจารย์ไปสัมผัสเบิ่งสันดอก สัมผัสศาล นี่เดี๋ยวเห็นเรายืนสัมผัสดูตั้งโดนนี่สันดอก เห็นเรายืนสัมผัสดูตั้งโดน ได้ตัวใดเนาะอาจารย์น้อยเนาะ พระธุดงค์เดินทางมาสัมผัสกับศาลหลักกิโลนะครับ ศาลหลักกิโลเด้อนะครับผม
นี่เอาแล้วเนี่ย
ครับ
เอาแล้วเนี่ย
อาจารย์
หอบยามาแล้วนี่
สัมผัสได้บ่ครับ เพิ่นอยู่นี่แท้บ่ ตาเซตาจัน
นี่เจ้าค่ะ
ฮะ
นี่อาจารย์ผมหา
ได้ตัวใดครับ เพิ่นดึงตัวใดแน่
โอเคนี่
เนาะ ฮะ ดึง5665แม่นมาครับอาจารย์ขอนิดนึง นี่เด้อครับนี่เพิ่นไปสัมผัสด้วยเมื่อกี้นี่ตัวนี้ที่ ตัวนี้บ่ครับ
อืม
6556 56อีกอย่างอีกตัวนึงนี่
60
60
นี่สิเอาหาศูนย์เจ้าค่ะ
ไปยืนเบิ่งเมื่อกี้ได้ตัวใดบ่ครับ
เออ
เห็น อาจารย์ยืนแล้วแนมเห็นอยู่ตรงไหนครับ ฮะ
ขางงานอ่ะ
อยู่ข้างยา
เออ
โอ้นะครับ
ของเพื่อนได้แน่เลย ของเพื่อนของนี่ใบหนึ่ง
อันนี้ของใคร
พระธุดงค์นะครับผมพระธุดงค์เดินทางมา ผ่านมานะครับเนาะผ่านมา แล้วก็แวะมายืนสัมผัสอยู่ที่หน้าศาลตะเซตะจันยายมี แล้วก็นะครับเห็นนะครับ หยิบจับนะครับ ดึงสลาก กินแบ่งนะครับผม ตัวใดนะที่นี่
สองใบเลย
นะครับพี่น้อง
สองใบ สองใบของผู้ใด
สองใบของเพื่อน
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เพิ่นดึง56เด้อ นะครับ ดึง5665แม่นบ่ แม่นบ่
ครับ
ฮะ
5665ครับ
5665
ผู้เรียกผมมาคือกันเนี่ย
แม่นบ่
ผมเรียนประจำ
ผมเขียนครับแม่นบ่ดึงเท่าไหร่56โอ้นี่ที่เพิ่นดึงไว้อะ
อ๋ออันนี้เขาเราเสียเลขใบนะ อันนี้สามใบเราต้องการเลข
5665
สามใบ
อาจารย์
จะรู้ไหมล่ะ จะรู้ไหมล่ะก็มันได้
ดังเลยนะเลขตัวนี้
อาจารย์หนวดอาจารย์หนวด
ไป ดังเขาด้วยนะ
เลขไอ้รถนายกเหรอ
ครับผมใช่ครับเต็มเต็มเลยงวดก่อนผมก็เอาไว้10 ใบเหมือนกันนะ60
เออ
ผมซื้อมาจากสุรินทร์ด้วยกัน10 ใบ ผมขายไม่ได้ผมก็เลยยัดใส่กระเป๋าไว้นี่
62ไม่ได้เหรอคะอาจารย์
งวดก่อนนะพระอาจารย์ผม
62ไม่ได้ใช่ไหมคะ
เลขของเรามันไม่มีเพี้ยน
เป็นผู้หญิง โอ้อาลาเป็นกระเทย
เราเปลี่ยนเรื่องมันมาที่แล้วครับเขาเต็มเขา
ของใครของอาจารย์เนี่ย
อัญญาเลยนะผม
ของอาจารย์หรือว่าของอาจารย์อ๋อตัวไหนครับเนาะอาจารย์ ขอนิดนึงครับ ขอนิดนึงขอนิดนึง นี่นะครับ ของอาจารย์อีกตัวหนึ่งเด้อ
แต่50
แคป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 
อยากขายดิ
5665แล้วก็60นะครับ ที่เห็นดึงนะครับผม
เออ
วู้จากล้านนี่
อาจารย์บ่ใจอ่อน
อาจารย์30 ล้านมันตัวนี่
30 ล้าน
ป๊าดอาจารย์30 ล้านเลยนะครับ
30 ล้าน แต่ไม่รู้
30
ไม่รู้จะได้สักกี่ล้านนะ
30 ล้านเลยนะครับ60แล้วก็56นะครับถ้าเห็นดึง
เจ้าค่ะจะ
นะครับ ที่เห็นดึง
956
ที่อาจารย์ดึงเด้อ
เมียนเจ้าค่ะ
เงินมันอยู่น้ำอาจารย์เนี่ย
นะครับพื้นที่นี้อาจารย์เรายืนอยู่นะครับ ยืนสัมผัส อาจารย์ยืนสัมผัสนะครับ ยืนเพ่งมาที่หน้าศาลตะเซตะจันนะครับผม นะครับ แล้วก็มองเห็นตัวเลขนะครับ56แล้วก็60นะครับ ยืนเพ่งอยู่ตั้งนานนะครับผม นะครับผม
เราว่าเราซื้อตะเปาะเด้
ฮะ
เราซื้อตะเปาะเด้
เอ้า
ตะเปาะเปาะ
ตะเปาะ ภาษาเขมรแม่นบ่ เปราะ
เห็นเรายางไอ้พูนพุ่นมื้อนั้นน่ะ
หึ
ข่อยนั่งอยู่กุฏิข่อยเห็นเรายางไอ้พูนพุ่น
เอ้า
เอาผ้าเข้ามาผาดบาแล้วใส่สลงสอดเสียยังพุ่น
อืม
ไปได้กี่อัน อันเดียว
แค่ก็อยู่นี่นะพวกวิญญาณ
อยู่นี่เนาะ มีแท้เนาะอาจารย์เนาะมีอยู่นี่แท้เนาะ เอา
เพราะมันเขามาตาน
ครับ เพิ่นมาดู
ไปพุ่นมาไป
โอ้อาจารย์ กำลังนั่ง เป่าเสกคาถา
เห็นงู
นะครับ
ตัวเนี่ย
อืม
งูแดงสองตัว งูแดงตัวหนึ่ง แบบแดงกัดเลยเด้เก็ดนี่เหลี่ยมมั่มเลยฮะ
อืม
แล้วก็งูดำคู่หนึง เพราะว่าให้ไปซอยเขาแน่ มาซอยแน่สิออกก็ออกว่าได้แล้วท่าน พูนน่ะอยู่พุ่นน่ะอยู่ ไอ้ ปางกูพุ่น นี่เพิ่งเขามาจากปางกูด้วยนะ เราอาจารย์เราก็เลยไปขอเลขปู่พญานาคกันแล้วเมื่อก็ได้มา60นั่นแหละ เลยมาหา60นั่นเลย จุดแล้ว
เดี๋ยวให้อาจารย์มาจุดนะครับ
จุด
อ่ะนะครับผม เมื่อกี้ พระธุดงค์เนาะ เพิ่นกำลัง เป่าปลูกเสกนะครับธูปเสี่ยงทาย เดี๋ยวให้อาจารย์ หนวดเป็นคนจุดนะครับผม อาจารย์หนวดเป็นคนจุดเด้อ เดี๋ยวลุ้นกันว่าจะได้เป็นตัวไหนกันครับธูป พระธุดงค์นะครับผม เดี๋ยวลุ้นกันนะครับว่าเลขธูปจะเป็นตัวไหน เสียบดีๆเด้อให้อยู่ สาธุสาธุ
ตอนนี้กำลังจะ
นี่ครับอาจารย์มาของจริง อาจารย์มาของจริงเลยครับนี่ วันนี้อาจารย์ก็มาไปทำพิธีถอดถอน
ไปทำพิธีถอดถอนที่เขา ที่บ้านที่วัด ที่เขา มอบให้พระแล้วก็ คนที่ไม่หวังดีก็เลยไปทำของใส่อยู่ในวัดทำให้วัดร้างก็เลยไปแก้อาถรรพ์ให้ ไปแก้อาถรรพ์ไปถอนของโยมแล้วก็ไปแก้ล้าง
ครับผม
คือถอดที่ ถอดที่ เป็นไง เออ ขาเขอดีก็เลย
ก็ไม่ได้เป็นไรค่ะ
เออคนละคนกันเลย
อันนี้
เดี๋ยวรอลุ้นเลขธูปนะครับผมรอลุ้นเลขธูปว่าจะได้เป็นตัวไหนกันนะครับ กับพระอาจารย์ กะมลนะครับ
ฉายาจินนากาโม
ครับ ว่านะครับอาจารย์
แรงอยู่ขึ้นหลังอยู่
โอ้แรงเลย
เออปึ๊บปึ๊บ
ตะเสตอาจารย์มาแรง
ต้องเสียสละ กินก่อนเพราะว่า
เห็นยังเลขอ่ะ
โชคดีนะครับที่เจออาจารย์
เหรอ เหลือตัวหนึ่ง
อาจารย์
รอลุ้นเลขธูปนะครับ
จะบ่มีไลน์ว่า
รอลุ้นเลขธูปรอลุ้นเลขธูป
นี่
แต่ของเสถียรเนี่ยไอ้เครื่องนี้มันขึ้นอยู่
บ่มีไลน์เนาะ บ่มีไลน์
ให้มันดู เลขธูปของพระอาจารย์ จะเป็นตัวไหนนะดูดีๆมันเป็น5หรือเป็นอะไร
5ข้างทึ่ง
534หรือ584เอา
584ครับแม่น
584นะนี่ผมว่าเนี่ย เดี๋ยวให้พระอาจารย์ดูดีกว่าเนาะ
ว่ามัน
เอาตัวแรกมันไม่ชัดเจนตัวที่สองไม่ชัด584
584ใช่ไหม
ครับเดี๋ยวให้พระอาจารย์ดูก่อนเนาะ ผมว่าน่าจะเป็น584นะมากกว่า
เดี๋ยวถ่ายแล้วดู
นะครับ584มากกว่าเนาะ
เดี๋ยวเบิ่งกัน
เบิ่งเทียบกันแล้วมันบ่แม่นสามหรอกเบิ่งเทียบ
อืม
มันบ่เป็น3 8
ตัวเลขสามในตัวอื่นแล้วมันบ่คือตัวนี้
น่าจะเป็น8แล้ว
บอกว่าถึง บอกว่าถึง มันหายไปน้อยๆ
ตัวไหนครับอาจารย์
นะ
ตัวไหนครับ
584
584เนาะ โอเคนะครับ ยืนยันแล้วนะครับผม ยืนยันเป็น584นะครับ ยืนยันนะครับ ของพระอาจารย์ กะมลนะครับผม584ดูดีๆก็ดู อีกแบบนึงก็เป็น534
534ก็ได้
ครับ534ก็ได้เด้อนะครับ534หรือว่า584แต่พระอาจารย์ยืนยันนะครับไปที่584เนาะอาจารย์เนาะ
584
ครับผมยืนยันนะครับ แอดมินก็เจอกับพระอาจารย์เป็นครั้งแรกนะครับผม
นี่ก็มาครั้งแรกเหมือนกัน
อาจารย์ก็เดินทางมาครั้งแรกไม่ใช่มาครั้งแรกผ่านมา
ผ่านมา
นะครับ อาจารย์ไปทำพิธีนะ
ก็ว่า
ถอดถอน
ขากลับก็ว่าจะ แวะมาดูไง
ครับ
ก็ได้ยินข่าวอยู่
ครับ มาก็แรงใช่ไหมครับอาจารย์
แรงอยู่
แรงอยู่เนาะ
ของจริง
ของจริงเนาะโอ้ตาเสียตาจารย์ของจริงเลยเนาะ
จริง
มานี่ก็แรง เพราะว่าอาจารย์ก็ เป็นพระอาจารย์ที่ทำพิธีถอดถอน นะครับ ของมนต์ดำเนาะ ของมนต์ดำนะครับ อาจารย์ก็ทำของมนต์ดำ ยืนยันของจริงนะครับ ผมศาลตะเซตาจันยายเมนะครับ พระอาจารย์นะครับมาสัมผัส นะครับได้56กับ60แล้วก็จุดธูปได้584หรือว่า534นะครับผม1ไลค์1แชร์1การกดติดตามนะครับขอท่านโชคดีนะครับผม
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม